โอ้โหหุ่นนี่นี่ถึงขั้นฟันไม่เข้าว่ะเนี่ย
คิดว่าเป็นงั้นนะครับ
เหรอเคยโดนไหมฮะ
ก็โดนสี่ครั้งครับ
เคยโดน สี่ครั้งโดนอะไรบ้าง
อ่าวันที่สองก็โดนยิงตรงอ่ามัฆวานครับ
แม่ที่เขายกมาโดนยิงเลยเหรอ
ครับเข้าตรงนี้ แล้วก็ที่ท้องครับ
ถามจริง
ครับ
ไม่เห็นมีรอยอะไรเลย
มันหายแล้วนี่ครับ มันนานๆแล้วนี่ครับ มันออกเป็นทางออกไปเลยครับ
ถากเลย แล้วรู้ไหมว่าอะไรไอ้ที่โดนเนี่ย
ก็ไม่ทราบครับแต่ว่าไอ้ลูกที่สองอะหัวน็อต
ไม่รู้แต่มันเป็นทางเลย หัวน็อตโดนตรงไหน
โดนเข้าที่พุง
หน่อย
แต่อันนี้มันเป็นลูกกลม
โอ้โห
เป็ดออกไปเลย ครั้งที่สองก็ วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดอยู่ตรงไหน
อยู่อู่ทองใน
ทองในเลยโอ้จุดปะทะเลยอ๋อรอบบ่าย
รอบบ่าย ครับ
ไปทำอะไรเข้านะ
เขาให้ผมนำ พันธมิตรเนี่ยไปกันด้วยกันนะ
อืม
เสร็จแล้วหัวหน้าก็เรียกกลับมาตึงกำลังที่ทำเนียบ
อืม อืม
กลัวว่าจะเข้าทำเนียบอีก
อืม
แต่มานั่งอยู่พักหนึ่งเห็นว่าไม่มีอะไรจากนู้นตึงตังตึงตังผมก็
อืม ไปเลย
มันอยู่ไม่ได้แล้วที่ทำเนียบเนี่ยผมไปเลยครับ
อ่า อ่าฮะ
ไปก็ไปเอิญลุงคนนั้นน่ะแกโดนระเบิด
อ่า
ขาแกเหลือประมาณนักแค่ตรงเนี้ยแกจะเหลือหน่อยเดียวคือตรงนี้ฉีกขาดหมด
อ๋อเหรอ
ผมก็วิ่งเข้าไปอุ้มออกมา
อ๋อไปช่วยพี่น้องก่อนวิ่งเข้ามา
ระหว่างที่ไปอุ้มผมก็ยกมือแบบว่าอย่ายิงนะครับ
ครับ อืม
จะช่วยคนเจ็บแต่ผมโดนซัดสามลูกซ้อนเลย
อืม โดนตรงไหนเข้า
แต่อีกลูกหนึ่งมันตกเข้าหว่างขา
เนาะ
ครับนี่รอยเยอะ
อ่าไอ้ระเบิดที่เขาบอกแก๊สน้ำตานั่นใช่ไหมที่โดนน่ะใช่ไหมลงตรงนี้เลย
ครับ ครับ
มีสะเก็ดตามตัว
นะนี่เปลือกตาก็ยังอยู่นะ
อ๋อโอ้โห อ้วนเหนียวจริงนะ เหนียว
เยอะครับที่ขานี่บานเลยครับ
ว่าฮะวันที่เจ็ดหลังวันที่เจ็ดโดนอีกเหรอ
โดนครับ
ที่ไหนครับ
อ่าตรงมิสกวันนะวันนั้นไปเดินลาดตระเวนเสียงเขายิงมาจากทางนู้นนะเพียบพายพาผมหลบไม่ทันเนี่ย <laughs> กว่าจะเข้าต้นไม้ได้ <laughs> อาจารย์ก็อาจารย์
เฮ้ย โอบีนี่นึกว่าจะไปเข้าสู้ขอหลบก่อนหลบไม่ทันอีกโดน
มาจากไหนก็ไม่รู้เสียงมันดังอ่ะ
เออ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 แล้วลาดตระเวนยังไงถึงถึงไปไม่แทนที่จะเห็นเขาก่อนกับเขายิงมาก่อน
ก็ต้องหลบ คือคืนนั้นน่ะผู้ชุมนุมเยอะมาก
เออ
ผมต้องเดินตลอดจะไม่นอนเลยอาจจะมีพวกมิจฉาชีพพวกอะไรเนี่ยผมจะเดินดูตลอดเลย
อ๋อคือใครเห็นก็กลัว <laughs> เจอไหมครับไอ้ที่ชุมนุมแบบไปลาดตระเวน
โอ้เจอประจำ
เวลาไปอยู่คู่กันก็ดีนะเป็นความแตกต่างแตกยุคที่กลมกลืนด้วยหัวใจ
เข้าใจจับคู่นะเนี่ย
อืมนี่ไหม
เอายุคโบราณเลยก็มายุคสมัยใหม่เลยเนี่ย
เออเข้าท่านะนี่นี่เดี๋ยวของรุ่นนี้เขาจะมีมีทายาทนะมีมนุษย์ไฟฟ้าหลายๆตัวเต็มไปหมดเลยของเราต้องต้องมีนายจันจิ๋วหลายๆตัวป่ะ
คือของผมนี่นะครับผมบอกตรง ลอกเลียนแบบยาก ถ้าจิตใจไม่บริสุทธิ์จริงอายุจะสั้น
อ๋อเหรอ
ครับผม
ก็เลยบอกว่าของเหล่านี้มันไม่ใช่ของเล่นๆใช่ไหม
ครับไม่ใช่ของเล่นครับ
มีครู
ครับ
อย่างไรก็ตามนี่คือพี่น้องเรานะฮะพันธมิตรเหมือนกันหัวใจเดียวกันนะครับสุดแท้แต่ว่าหลังจากหัวใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์แล้วทำอะไรได้แสดงหรือสำแดงอะไรได้ก็ทำกันแล้วก็เป็นกลายเป็นหนึ่งในลักษณะที่ที่ชินตาผู้ชุมนุมนะครับถ้าเราชุมนุมกันแล้วขาดเขาเหล่านี้ สักพักเราจะรู้สึกฮะว่าบางสิ่งบางอย่างหายไปแต่บางสิ่งบางอย่างที่พูดนี้เชื่อว่าจะไม่มีวันหายไปจาก พลังของประชาชนที่รักชาติก็จะอยู่คู่กันตลอดนะครับมีอะไรฝากบอกพี่น้องสักคนละหนึ่งประโยคครับสุดท้ายครับ
ครับ กราบ ขอบพระคุณพี่น้องพันธมิตรและชาวไทยทั่วประเทศครับ แผ่นดินนี้ให้เราเกิด ให้เราอยู่ให้เราทำกิน ขอให้บอกเรารักแผ่นดินรักสถาบันกษัตริย์ด้วยครับ อันนี้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่โจครับ
ผมขอกราบวีรชนที่ยอมเสียสละชีวิตที่เสี่ยงกับผมที่อยู่แถวหน้านะครับเพราะว่า ทุกคนก็รักประเทศนะครับและรักชาติและสถาบันนะครับเพราะฉะนั้น พวกเราต้องช่วย รวมตัวกันพันธมิตรนะครับเพราะว่าการรวมตัวของพันธมิตรไม่ใช่รวมกันง่ายๆนะครับแล้วเราอย่าแตกแยกกันนะครับเพื่อเราจะได้การเมืองใหม่นะครับ
กิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมของเขานะครับคือร้องเพลงนี่ร้องเพลงประกวดใช่ไหมจริงป่ะ
ครับ เคยร้องหลายครั้งครับ
ไปประกวดที่ไหนบ้าง
ก็ตามงานวัดนะครับ
ตามงานวัดแล้วไปกันหมดเลยนะ
ครับ
แพ้หรือชนะ
ก็ถ้าจัดในรุ่นห้าสิบขึ้นไปผมก็จะส่วนใหญ่จะชนะนะ แต่ถ้ามาประกวดกับรุ่นเด็กผมก็จะได้รางวัลพวงมาลัยอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อ
ประจำ
เอาละครับถ้างั้นปิดท้ายช่วงนี้นะครับด้วยเพลงสักเพลงได้ไหมครับจากพี่ชาญหรือนายจันหนวดเขี้ยวนะครับและเชิญพี่โจ
พอได้ครับ
รีวิวประกอบเพื่อความสวยงามนะครับไมโครโฟนอยู่ด้านนู้นแล้วครับส่งท้ายด้วยเพลงเพราะๆจาก พี่ชาญฉายานายจันหนวดเขี้ยว
แล้วมา เออ
พี่อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้อง หวังเก็บเงินเก็บทองเอามามันแม่ควันใจ ถึงงานจะหนักแม้จะเหนื่อยสักเท่าไร จะตากแดดผิวเกลียไม้ ก็หวังให้ได้เงินมา ถ้ารวบรวมเงินได้ สักหนึ่งก้อนพี่จะมามันแม่ขวัญบางอ่อนอย่าได้ตัดรอนเลยร้อนจ้า